10 สิ่งที่ควรรู้ก่อนขายจริงในไทยกับเจ้า All New Ford Ranger โฉมปี 2022 ใหม่ ที่เพิ่งได้มีการเปิดตัวกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยการเปิดตัวในครั้งนี้ ไม่ใช่ว่าจะเปิดแต่ในประเทศไทย และก็ประเทศออสเตรเลียเท่านั้นเป็นการเปิดตัวแบบ worldwide เลยนะครับ เรียกได้ว่าในปี 2022 นี้ ในประเทศต่างๆ ทั่วโลกนั้นก็จะได้ใช้เจ้า All New Ford Ranger โฉมใหม่รูปร่างหน้าตาแบบนี้ สวยงามแบบนี้กันทั้งหมดทีเดียวเลยนะครับโดย 10 สิ่งที่น่าสนใจของ All New Ford Ranger 2022 ใหม่จะมีอะไรยังไงกันบ้าง งั้นพวกเราไปติดตามชมกันได้เลยครับ ข้อที่ 1 All New Ford Ranger 2022 ใหม่ใช้แพลตฟอร์มแบบ T6 ร่วมกับ Volkswagen Amarok ซึ่งก็แน่นอนแล้วนะครับว่าหลังจากที่มีการแยกทางกับ Mazda ออกไปแล้วนั้นทาง Ford ก็ไม่ได้โดดเดี่ยวอ้างว้างแต่อย่างใดนะครับ หันไปจับมือร่วมกันพัฒนารถกระบะกับทางฝั่งยุโรปในค่าย Volkswagen โดยมีการแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีต่างๆ ข้อดีข้อเด่นจากฝั่ง Ford หรือฝั่ง Volkswagen ก็แชร์กันใช้ร่วมกันไป เรียกได้ว่าการมาใหม่ในครั้งนี้ทำให้ All New Ford Ranger 2022 ใหม่ตัวนี้ มีประสิทธิภาพมีความแข็งแรงทนทาน ได้ทั้งฝั่งอเมริกาและก็ฝั่งยุโรปภายในตัวเดียวกันนี้ทีเดียวเลยนะครับ ข้อที่ 2 All New Ford Ranger โฉมใหม่จะเน้นผลิตในประเทศไทยและประเทศแอฟริกา เพื่อส่งออกไปขายอย่างทั่วโลก ก็แน่นอนแล้วนะครับว่าในประเทศไทยนั้นก็เป็นฐานผลิตใหญ่แห่งหนึ่งในโลกเลยนะครับ ที่มีการผลิตรถทางด้านพวงมาลัยขวา ส่งไปขายทั้งในประเทศไทยและประเทศออสเตรเลีย และก็ประเทศต่างๆ ที่เป็นพวงมาลัยขวา เพราะฉะนั้นแล้วทั้ง 2 ประเทศนี้นะครับ ก็จะส่งเจ้า All New Ford Ranger 2022 ใหม่ตัวนี้ไปขายยัง 180 ประเทศทั่วโลกกันเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทวีปยุโรป ทวีปอเมริกาเหนือ และทวีปอเมริกาใต้ เรียกได้ว่าเจ้า All New Ford Ranger โฉมใหม่ตัวนี้ ไม่ว่าจะพวงมาลัยซ้ายหรือพวงมาลัยขวา ก็จะถูกผลิตในไทยและก็แอฟริกาใต้เป็นส่วนใหญ่กันเลยทีเดียวนะครับ ข้อที่ 3 รุ่นย่อยทั้งหมดนั้นจะมีมาให้เลือกด้วยกันทั้งหมด 7 รุ่น โดยรูปแบบตัวถังก็จะมีมาให้เลือกทั้งแบบ Single Cab แบบ Open Cab และก็แบบ Double Cab 4 ประตู และรุ่นย่อยทั้ง 7 รุ่นนะครับ ก็จะได้เหมือนกับโฉมปัจจุบันที่ขายอยู่ในบ้านเราตอนนี้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น XL XLS XLT รุ่น Sport รุ่น Limited รุ่น FX4 และรุ่นท็อปรุ่น Wildtrak เรียกได้ว่าทั้ง 7 รุ่นย่อยนี้นะครับ ก็จะเอาใจแต่ละกลุ่มลูกค้ากันไป ใครจะเอาไปทำมาค้าขายก็ซื้อหัวเดียวตอนเดียวไป ใครที่ครอบครัวไม่ใหญ่ก็เอารุ่น Open Cab หรือว่าใครที่มีงบสูงหน่อยก็ไปเล่นรุ่น Wildtrak ก็จะมีทั้งรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อ แล้วก็รุ่นขับเคลื่อน 2 ล้อให้เลือกนะครับ โดยตัวนี้ก็จะจัดหนักจัดเต็มออปชั่นเหมือนกับโฉมปัจจุบันที่ขายอยู่ในบ้านเราตอนนี้เลยนะครับ ข้อที่ 4 ขุมพลังที่จะใช้ใน All New Ford Ranger โดยเจ้า All New Ford Ranger โฉมใหม่ตัวนี้นะครับ ก็จะมีมาให้เลือกด้วยกันทั้งหมด 3 เครื่องยนต์ที่เป็นที่แน่นอนแล้วนะครับ ว่าจะถูกจัดจำหน่ายกันอย่างเป็นแน่แท้ โดยขุมพลังแรกนะครับ ก็จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.0 ลิตรเทอร์โบเดี่ยว มีทั้งรุ่นเกียร์ธรรมดา 6 สปีด และก็เกียร์อัตโนมัติแบบ 6 สปีด เครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรเทอร์โบคู่ จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติแบบ 10 สปีด ซึ่งเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับก็คาดว่าจะใช้ของ Ford Ranger โฉมปัจจุบันนะครับที่มีใช้ทั้ง Ford Ranger Raptor และก็ Ford Ranger Wildtrak และอีกเครื่องยนต์หนึ่งเลยนะครับจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล V6 ขนาด 3.0 ลิตรเทอร์โบเดี่ยว ซึ่งเครื่องยนต์ตัวนี้ผมคิดว่าในประเทศไทยนั้นอาจจะยังไม่มีนำมาขายนะครับน่าจะไปขายอยู่แถวฝั่งอเมริกาเหนือ โดยทั้ง 3 เครื่องยนต์ตัวนี้ แม้ว่าจะยังไม่ได้ระบุแรงม้าแรงบิดกันออกมา แต่ผมก็คิดว่ายังไงยังไงทาง Ford ประเทศไทยนั้นก็น่าจะมีการปรับแรงม้าแรงบิดให้เพิ่มขึ้นมาจากโฉมเดิมนิดๆหน่อยๆนะครับเพื่อให้มีการเปลี่ยนแปลงและกระตุ้นการตลาดทำให้เจ้า All New Ford Ranger ใหม่ตัวนี้มีความน่าใช้มากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนขุมพลังไฮบริด Plug-in Hybrid หรือว่า EV ล้วนอะไรนั้นในปี 2022 นี้ พวกเราน่าจะยังคงไม่ได้เห็นกันแน่นอนนะครับ ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปอาจจะเป็นปี 2024 หรือ 2025 ก็เป็นได้ ปีหน้านี้เอาเครื่องยนต์ดีเซลธรรมดาไปใช้กันก่อน ข้อที่ 5 ระบบขับเคลื่อนและช่วงล่างนั้นถูกปรับปรุงใหม่ทั้งหมด โดยเจ้า All New Ford Ranger โฉมใหม่ตัวนี้นะครับ เมื่อเรานำไปเปรียบเทียบกับรุ่นเก่าโฉมปี 2021 นั้น ก็จะเห็นได้ว่ามีการปรับระยะฐานล้อใหม่ให้มีความยาวมากเพิ่มขึ้นถึง 50 มิลลิเมตรกว้างเพิ่มจากโฉมเก่า 50 มิลลิเมตรมีการขยับฐานล้อด้านหน้าขึ้นมาอีก 50 มิลลิเมตรในส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของเรื่องการขับขี่นอกถนนหรือว่าออฟโรดนะครับทำให้มีระยะ overhang ที่สั้น เพื่อจะได้ยึดเกาะถนนในทุกรูปแบบได้ดียิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นถนนลูกรัง ถนนแบบหิมะ หรือว่าถนนแบบทะเลทราย มีการย้ายโช้คอัพจากรุ่นก่อนที่อยู่ด้านในเพลานะครับ ย้ายออกไปไว้ด้านนอกเพลาส่วนด้านระบบการขับเคลื่อนนะครับก็จะมีมาให้เลือกทั้ง 2 รูปแบบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งขับเคลื่อนแบบ 2 ล้อ แล้วก็ขับเคลื่อนแบบ 4 ล้อ โดยระบบขับเคลื่อนแบบ 4 ล้อนั้นก็จะเป็นแบบ Part Time Shift on Fly ที่เป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์มีปุ่มหมุนในตัวรถไว้ให้เลือกนะครับและอีกระบบหนึ่งก็จะเป็นระบบ Full Time 4 Wheel Drive ที่สามารถขับเคลื่อนได้ด้วยระบบ 4 ล้อตลอดเวลาทำให้การขับขี่ในทางลาดชัน ทางโค้ง ทางลื่นทางหิมะนั้นเกาะถนนได้ดีมากยิ่งขึ้น ข้อที่ 6 การเปลี่ยนแปลงของรูปร่างหน้าตาภายนอก โดยเจ้า All New Ford Ranger โฉมใหม่ตัวนี้นะครับ ก็จะมีการออกแบบดีไซน์รูปร่างหน้าตาภายนอกใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ โดยสิ่งที่ผมเห็นว่ามันเปลี่ยนแปลงไปมากเลยทีเดียวก็จะเป็นทั้งด้านหน้าและก็ทางด้านท้ายนี่แหละครับ ส่วนตรงช่วงบอดี้รถตรงกลางนั้น ถึงแม้ว่าทาง Ford จะบอกว่าเป็นการออกแบบใหม่ทั้งหมด แต่ผมว่ามันยังมีกลิ่นอายของ Ford Ranger โฉมปัจจุบันที่ขายอยู่ในบ้านเราตอนนี้อยู่นะครับ มันยังดูไม่ฉีกแปลกแหวกแนวออกไปมากเท่าไหร่นัก ส่วนการออกแบบดีไซน์ด้านหน้านั้น เราก็จะได้กระจังหน้าที่มีขนาดใหญ่ขึ้น คาดด้วยแถบสีดำ2ชั้น จากไฟหน้าด้านซ้ายไปทางไฟหน้าด้านขวา ให้รับเข้ากับโคมไฟหน้าที่เป็นรูปตัว C หันหน้าเข้าหากันนะครับ โดยไฟหน้าตัวนี้ก็จะเป็นแบบ Matrix LED พร้อมมีไฟ Daytime Running Light แบบ LED ซึ่งไฟหน้าตัวนี้ก็จะได้รับแรงบันดาลใจมาจากเจ้า Ford Maverick ที่มีขายกันอยู่ในประเทศอเมริกาที่เปิดตัวกันออกไปแล้วนะครับ ส่วนด้านท้ายนั้นผมว่ามันสวยงามมากเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นไฟท้ายที่ถูกออกแบบใหม่ทั้งหมด ฝากระบะด้านท้าย ซึ่งจุดนี้ก็จะได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Ford F-150 นั่นแหละครับ มีการปั๊มนูนฝากระบะด้านท้ายขึ้นมาให้ดูบึกบึน รับกับไฟท้ายทั้งด้านซ้ายและด้านขวาที่มีไฟเบรกไฟส่องสว่างแบบ LED Light Guiding เพิ่มความอเนกประสงค์โดยมีบันไดด้านข้างสำหรับเอาไว้ปีนขึ้นกระบะด้านท้าย โดยที่ไม่ต้องเปิดฝากระบะ มียางปูพื้นกระบะด้านท้ายแบบเนื้อหนา ได้หูยึดกระบะบริเวณราวเหล็ก มีช่องยึดแคมบริเวณฝากระบะท้ายมาให้ ซึ่งจุดนี้นี่ผมคิดว่าดีมากเลยนะครับ เหมาะสำหรับนายช่างหรือว่าวิศวกรที่ต้องเอา Ford Ranger ตัวนี้ออกไปหน้าไซต์สามารถนำปากกายึดจับชิ้นงาน ตัดไม้ตัดเหล็กหลังท้ายกระบะได้เลยนะครับ แถมยังมีช่อง power outlet ไว้ตรงท้ายกระบะ ไว้สำหรับชาร์จไฟเข้าแบตเตอรี่ของอุปกรณ์เครื่องมือช่างต่างๆ ได้อีกด้วยนะครับอเนกประสงค์จริง ๆ ข้อที่ 7 การเปลี่ยนแปลงของรูปร่างหน้าตาภายใน โดยการเปลี่ยนแปลงของรูปร่างหน้าตาภายในของ All New Ford Ranger โฉมใหม่ตัวนี้นะครับ ถือได้ว่าปรับเปลี่ยนโฉมไปจากรุ่นปัจจุบันแทบไม่เหลือเค้าโครงเดิมเลยนะครับ มีการตกแต่งหน้าจอการขับขี่หน้าจอ Infotainment ตรงกลาง ให้ทันยุคทันสมัย มองไปมองมานี่ ถ้าไม่บอกว่าเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนี่ผมนึกว่าเป็นรถยนต์ไฟฟ้าเลยนะครับเนี่ยซึ่งหน้าจอตรงกลางที่เป็นระบบ Infotainment นะครับ ก็จะมีให้เลือกทั้งหน้าจอสัมผัสทัชสกรีนขนาด 10.1 นิ้ว และก็รุ่นแบบ 12 นิ้ว ที่สามารถรองรับระบบ Apple CarPlay Android Auto ได้ มีระบบนำทาง Navigation System สามารถสั่งงานด้วยระบบเสียง Sync 4 ได้ ส่วนหน้าจอมาตรวัดนั้นก็เป็นแบบ Full Digital ไม่มีเข็มอนาล็อกแบบยุคเก่ามาให้ใช้แล้วนะครับวัสดุภายในห้องโดยสารนั้นก็เป็นโทนสีดำ ซึ่งก็จะมีการบุนุ่มแบบ soft touch ทั้งแผงประตูด้านข้าง ที่พักแขนตรงกลาง หรือเกือบจะทุกจุดที่ร่างกายของเรานั้นสัมผัสกับภายในตัวรถเลยนะครับ ส่วนคันเกียร์นั้นก็เป็นแบบ Electronic Shifter ที่ไม่ได้ยาวเฟ้ยเหมือนเกียร์ออโต้สมัยเก่าแล้วนะครับ เป็นแบบหัวคันเกียร์เล็กๆ ดูล้ำยุคล้ำสมัย มีระบบชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สาย wireless charger มาให้ กระจกมองด้านหลังก็สามารถปรับลดแสงได้เองแบบอัตโนมัติ มีระบบกุญแจ Smart Keyless Entry พร้อมปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์แบบ Push Start ได้ระบบปรับอากาศแบบสามารถแยกอุณหภูมิได้อิสระซ้ายขวา มีเบรกมือไฟฟ้ามาให้ มีแอปพลิเคชันที่สามารถสั่งสตาร์ทรถได้จากระยะไกล สามารถตรวจสอบข้อมูลรถเบื้องต้นได้ สั่งล็อกรถได้ เปิดประตูล็อกรถได้ เปิดปิดไฟหน้าไฟส่องสว่างได้ สามารถสั่งเปิดแอร์ได้จากระยะไกล ข้อที่ 8 ด้านระบบความปลอดภัย ซึ่งด้านระบบความปลอดภัยของรุ่นนี้นะครับก็จัดหนักจัดเต็มเหมือนเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกป้องกันล้อล็อก ABS ระบบกระจายแรงเบรก EBD ระบบเสริมแรงเบรก BA ระบบช่วยขึ้นทางลาดชัน ลงทางลาดชัน มีระบบ Adaptive Cruise Control จนถึงจุดหยุดนิ่งมาให้ ได้กล้องมองภาพรอบทิศทาง 360 องศามาให้ ได้ถุงลมนิรภัยรอบคัน เรียกได้ว่าโฉมเก่ารุ่นที่แล้วทำดีอย่างไรรุ่นนี้ก็จัดหนักจัดเต็มเพิ่มขึ้นมาให้ไม่น้อยหน้าโฉมเก่าอย่างแน่นอนเลยนะครับ ข้อที่ 9 ด้านราคา ซึ่งก็แน่นอนแล้วนะครับว่าหลังจากที่มีการเปิดตัวออกมาแล้ว ยังไม่ได้มีการเปิดเผยราคาแต่อย่างใด แต่ผมก็คิดว่าราคานั้นก็ไม่น่าจะหนีห่างจากโฉมปัจจุบันที่ขายอยู่ในบ้านเราตอนนี้นะครับ โดยโฉมใหม่นี้ผมก็คิดว่าน่าจะมีการเพิ่มราคาจากโฉมเก่าเพิ่มขึ้นมาอีกรุ่นสักประมาณ 30,000 ถึง 40,000 บาททุกรุ่นย่อยนะครับ โดยรุ่นท็อปนั้นจากโฉมปีก่อนรุ่น Wildtrak ขับเคลื่อน4ล้อตัวท็อป 1,265,000 บาท ตัวนี้ก็น่าจะประมาณ 1,299,000 บาท ไม่น่าถึง 1,300,000 บาท อย่างแน่นอนนะครับ และข้อสุดท้ายข้อที่ 10 กำหนดการเปิดตัวอย่างเป็นทางการและขายกันในประเทศไทย ซึ่งก็แน่นอนแล้วนะครับว่าในวันที่ 24 พฤศจิกายนนี้เป็นการเปิดตัวแบบ global ทั่วโลก แล้วเมื่อไหร่จะมาขายเมืองไทยกันล่ะ ก็อย่างที่ผมบอกไปในข้อต้นๆนะครับว่าประเทศไทยนั้นจะเป็นฐานการผลิตส่งออกเจ้า All New Ford Ranger โฉมปี 2022 ใหม่ตัวนี้ ในโซนพวงมาลัยขวานะครับ ซึ่งในประเทศไทยนั้นก็น่าจะได้ใช้พร้อมๆกับฝั่งประเทศออสเตรเลียนะครับ ซึ่งก็จะเป็นช่วงต้นปี 2022 นี้อย่างแน่นอน ใครที่กำลังมองหารถยนต์กระบะรูปร่างหน้าตา ฉีกแปลกแหวกแนว ดูล้ำยุคล้ำสมัย เทคโนโลยีอัดแน่น ความสะดวกสบายภายใน ทันสมัยคล้ายกับรถยนต์ไฟฟ้า ก็เก็บเงินผ่อนเงินดาวน์เตรียมจับจอง All New Ford Ranger โฉมปี 2022 ใหม่ตัวนี้กันได้เลยนะครับ ส่วนกำหนดการเปิดตัวอย่างเป็นทางการและราคาในประเทศไทยนั้น ผมก็ขอให้เพื่อนๆทุกท่าน กดติดตามกดสั่นกระดิ่งช่องcar365นี้รอได้เลยนะครับ รับรองว่าถ้ามีข้อมูลข่าวสารอะไรใหม่ๆ ของ All New Ford Ranger 2022 ใหม่ตัวนี้ เดี๋ยวผมจะรีบมาอัปเดตให้เพื่อนๆนั้น ได้รับรู้รับทราบกันอีกทีนึงนะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ 10 สิ่งที่ควรรู้ของ All New Ford Ranger โฉมปี 2022 ใหม่ตัวนี้กันบ้าง เพื่อนๆคิดว่ามันสวยขึ้นหรือไม่สวยขึ้นอย่างไร น่าใช้หรือไม่น่าใช้หรือไม่ก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ
หากเพื่อนๆชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารยานยนต์ใหม่ๆกันนะครับ